สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงให้กับชาวธาตุลมนะคะ ในหัวข้อก่อนและหลังราหูย้ายนะคะ ต้องบอกก่อนว่าออมไม่ได้มีความรู้เรื่องโหราศาสตร์ หรือไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องดวงดาวแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าออมจะเป็นคนที่ใช้ไพ่ยิปซีทำนายในทุกๆเรื่องเลย เพราะฉะนั้นแล้วออมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะรู้ค่ะว่า เอ๊ะก่อนแล้วก็หลังราหูย้ายเนี่ยมันส่งผลอิทธิพลยังไงกับพวกเราบ้างนะ เพราะว่าเดี๋ยวดาวราหูเขาก็จะย้ายใช่ไหมคะในอีกไม่รู้สึกจะเป็นเดือนตุลาคมนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ นั่นแหละนะคะ ก็จะมาดูกันเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็แน่นอนนะคะ มันเป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนและพลังงานสามารถสลับข้างกันได้นะคะ อย่านำคำทำนายไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุดนะคะ สาม เดือน หก เดือนปีนึงนะคะ เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็ใครก็ตามนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ รักกันชอบกันนะคะ อยากจะสนับสนุนนะคะ ก็ใต้คลิปนี้จะมีเบอร์บัญชีของออมอยู่นะคะ สามารถที่จะโอนมาโดยตรงได้เลยนะคะ จะแปะสลิปหรือไม่แปะอันนี้คือแล้วแต่เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ YouTube ได้เงินค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ ก็ฝากทุกๆคนด้วยถ้าอยากสนับสนุนช่องนี้นะคะ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์ก็ได้นะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หรือว่าจะส่ง Super Thanks นะ หรือว่าปุ่มขอบคุณให้ออมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อุดหนุนผลิตภัณฑ์สายมูนะคะ เซรั่มและสบู่หน้าทองนะคะ ตอนนี้มีโปรแถมสีผึ้งปัทมังหน้าทองอยู่ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้ลองกดเข้าไปเยี่ยมชมกันก่อนได้เลยนะคะ ดูดวงก็จองคิวกันเข้ามาได้นะคะ คิวไม่ยาวเลยจ้ะนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนล่วงหน้าสำหรับการสนับสนุนอุดหนุนกันทุกช่องทางเลยนะคะ เอาละค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะขอดูก่อนเลยว่าก่อนราหูย้ายเป็นยังไงบ้างชาวธาตุลมนะคะ ก่อนที่ดาวราหูจะย้ายนะ ช่วงมันถีบนะ มันกำลังจะถีบส่งเราละนะกำลังจะออกไปเนี่ยนะ ก่อนราหูจะย้ายไปค่ะ ก่อนราหูย้าย เป็นยังไงคะธาตุลมดูซิ ก่อนราหูย้ายเป็นยังไง มีไพ่ชาวพิจิกชาวมีนนะคะ แล้วก็โอเคประมาณนี้ก่อนนะ พิจิกมีนนะคะ ก่อนราหูย้าย อาจจะมีบ้างค่ะความวิตกกังวลนะคะ บางคนก็จะ emotional ร้องไห้ง่าย sensitive นะคะ อารมณ์เนี่ย เหมือน จะวิตกกังวลหรือเป็นซึมเศร้า หรือว่าดึงดูดพลังงานด้านลบนะคะ ได้ได้ดีมากเลยนะ แต่ว่าเซนส์แรงค่ะ ก่อนดาวราหูจะย้ายไปชาวธาตุลมที่มาดูคลิปนี้ส่วนใหญ่เซนส์ค่อนข้างแรงมากนะคะ ถามว่ามีความสุขไหมก็โอเคนะคะ มีความสุขกับการทำงานก็ได้นะคะ มีความรักมีเอ่อมีเรื่องราวอะไรใหม่ๆมีโอกาสอะไรเข้ามานะคะเป็นเรื่องความรักเป็นความสัมพันธ์เป็นเรื่องการงานการอะไรต่างๆนะแม้ว่าจะมีโอกาสทางความรักการงานหรือ passion ใหม่ๆเข้ามาแต่ก่อนราหูย้ายชาวธาตุลมก็จะ ดูแล้วมีความกังวล นะคะกับสถานการณ์พอสมควรเลยนะกังวลเรื่องงานกังวลเรื่องรักนะรักมันอาจจะไม่ชัดเจนหรือเปล่านะคะการงานอะไรที่เข้ามาก็ ยังเป็นโอกาสที่เข้ามาแต่ยังไม่ใช่จุดที่จะ ประสบความสำเร็จนะคะแต่นะคะดูแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆชาวธาตุลมทำงานเกี่ยวกับด้านอ ออนไลน์ทุกชนิดการสื่อสารคำพูดอะไรเงี้ยนะคะออมว่าจะมีแนวโน้มที่คนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนค่อนข้างดีนะลูกค้าอุดหนุนดี มีคุณมีคนสนับสนุนมีคน support นะคะแต่สภาวะอารมณ์น่ะนะแค่นั้นเองที่ดูจะกังวลนะคะดูซึมซึมเศร้าๆนะคะนิดนึงนะ แล้วก็เหมือนกับเป็นช่วงของการอดทนกับการเปลี่ยนแปลงใดๆด้วยค่ะนะคะต้องอดทนกับการเปลี่ยนแปลง นะคะแล้วก็ มีพลังงานในลักษณะที่ ต้องสู้ด้วยนะคะก่อนราหูย้ายต้องสู้ด้วยแต่เอามองเห็นนะ มันจะมี คือเขาเรียกว่าความอุ่นหนาฝาคั่งการได้รับการยอมรับค่อนข้างดีอะนะคะแต่ว่ามันยังเป็นสภาวะที่ดีแบบไม่ได้ราบรื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังต้องสู้กับเหล่าบรรดาศัตรูคู่แข่งอะไรต่างๆด้วยอะนะคะอืม ก่อนราหูย้ายอืมมีปัญหาสุขภาพบ้างเนาะ มีปัญหาสุขภาพเรื้อรังนะคะออฟฟิศซินโดรมปวดตึงคอบ่าไหล่ ระบบย่อยโรคกระเพาะกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้เนาะ นะคะแล้วก็ ดูแล้วก่อนราหูย้ายเนี่ย การตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ย ยังเป็นการตัดสินใจที่ มีโอกาสนะคะที่อาจจะยังไม่ได้ลงตัวลงล็อกนะ อืมนะคะเจอคนไม่จริงใจนะคะถูกหลอกบ้างอะไรบ้างนะคะ ดูแล้ว ความมั่นคงเนี่ยมีแล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมีนะคะแต่เพียงแต่ ความสำเร็จ ที่คาดหวังได้นะคะก่อนราหูย้ายมันยังมันยังไม่ไม่ไม่แน่นอนนะคะเป็นช่วงของการประคับประคองค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายนะคะอาการต่างๆนะคะรวมไปถึงความสำเร็จในชีวิตใดๆด้วยนะความสัมพันธ์ก็ด้วยค่ะ อืมเป็นการประคับประคองนะคะนี่คือก่อนราหูย้ายนะ แต่ไพ่ค่อนข้างดีนะคะเอามองว่าถ้าทำงานด้านสื่อสารด้านออนไลน์ไพ่ไพ่ค่อนข้างสวยค่ะ นะคะ อืม เหมือนกับมันเป็นช่วงของการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยหรือเปล่าเนาะช่วงก่อนราหูย้ายอะนะ อืม เอาล่ะเรามาดูบ้างค่ะว่าแล้วถ้าหลังราหูย้ายไปล่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะหลังจากที่ดวงดาวมัน ถีบส่งพวกเรา <laughs> ออกไปแล้วนะ หลังจากดาวราหูออกไปแล้วค่ะหลังดาวราหูย้ายแล้วเป็นยังไงดูสิอุ้ยแต่ละกระเด็นออกมาเลยเอาเลยแล้วกันนะคะ เขาอยากออกนะ มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน โอ้โอเคปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะจะมีการจะจะลงตัวมากขึ้นจะลงตัวมากขึ้นแสดงว่าจริงๆด้วยล่ะคือก่อนราหูย้ายเนี่ยอย่างที่บอกอะค่ะมันเป็นช่วงการประคับประคองไม่ได้ราบรื่นอะไรมากมายขนาดนั้นนะแต่หลังราหูย้ายออกไปชาวธาตุลมในที่นี้หลายๆคนอาจจะนิ่งมากขึ้นนะคะเอ้ยเรานิ่งมากขึ้นเรามีสติเราหนักแน่นมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วปัญหาอุปสรรคต่างๆจะถูกคลี่คลายได้คนที่เจ็บป่วยออดออดแอดแอดมาประคับประคองอาการมาโดยตลอดก็จะมีโอกาสนะคะมีที่ปรึกษาหรือว่ามีผู้เชี่ยวชาญใดๆเข้ามาจัดการให้ทำให้มันคลี่คลายดีขึ้นเลยนะคะเรื่องที่เข้าใจผิดผิดใจกันหรือเรื่องราวที่หมางใจกับ ผู้คนน่ะไม่ว่าจะครอบครัวนะคะไม่ว่าจะแฟนนะคะไม่ว่าจะญาติพี่น้องนะคะหรือสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างที่มันเคยเป็นพิษน่ะนะคะออมมองว่าเฮ้ยมันจะมีการได้พูดได้คุยได้ปรับความเข้าใจ ถือว่าอะไรอะไรจะคลี่คลายค่ะ คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเลยนะคะแล้วก็ตัวเราเองจะมีการยอมรับมากขึ้นด้วยนะแล้วก็เป็นไปได้นะคะว่าชาวธาตุลมที่เคยโดนซุบซิบนินทามาก่อนหน้านี้นะคะมีคนพูดไม่ดีถึงเรามีการซุบซิบนินทาออมมองว่า เฮ้ยความจริงมันจะปรากฏว่าอะไรเป็นอะไรนะคะแล้วทำให้มีคนยอมรับในตัวเรามากขึ้นนะคะนี่คือข้อดีหลังราหูย้ายไปแล้วอะไรอะไรจะคลี่คลายค่ะ นะคะเอออะไรอะไรจะคลี่คลาย เซนส์ดีด้วยนะคะ ชาวธาตุลมหลังราหูย้ายโอเซนส์ดีมากนะคะเซนส์ในการพูดในการเจรจาเซนส์ในการทำงานคุณมีโอกาสกลับมานะคะมีเสน่ห์มากๆเลยหลังดาวราหูย้ายไปเนาะ นะคะ มีเสน่ห์มีเซนส์ที่ดีในการพูดการสื่อสารการปรับตัวคุณจะรู้นะคะรู้ว่าจะต้องทำยังไงนะคะ อืม ก็ต้องระวังอยู่อย่างเดียวคือหลังดาวราหูย้ายชาวธาตุลมหลายๆคนจะค่อนข้างมีความ perfectionism นะ เป็นพวกรักความสมบูรณ์แบบออมก็เลยไม่แน่ใจว่าจะเกิดขึ้นหลังราหูย้ายหรือมันเป็นนิสัยของคุณอยู่แล้วอันนี้ต้องระวังตรงที่อะไรรู้ปะ คือมันจะทำให้บางครั้งการที่เราหวังให้อะไรอะไรมัน perfect หรือสมบูรณ์แบบนั้นนะมันผูกมัดเรามากเกินไปกลายเป็นกดดันตัวเองเกินไปเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่จะต้องเตือนคืออย่ากดดันตัวเองนะคะ อย่ากดดันตัวเองแต่คุณจะฉลาดเฉลียวนะคะมีปฏิภาณไหวพริบมากๆเลยในการติดต่อประสานงานนะคะ เอ่อโดดเด่นเรื่องเสน่ห์วาจาวาทศิลป์การทำงานมากๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงเอ่อมีเสน่ห์ในการที่จะดึงดูดนะคะให้คนรอบข้างเขาสนใจเราเพราะอะไรเพราะเราจะดูมั่นคงเราจะดูหนักแน่นเราจะดูเหมือนเป็นผู้เป็นคนดู เฮ้ยดู smart ดูดีอ่ะเออนะมันก็เลยทำให้เรียกความน่าเชื่อถือกลับคืนมาได้ด้วยส่วนหนึ่งนะ นะคะได้รับการยอมรับเรียกความน่าเชื่อถือสิ่งที่ไม่ดีจะคลี่คลี่คลายไปได้นะคะถือว่าดีถือว่าดีแต่อย่ากดดันตัวเองเกินไปนะคะอย่ากดดัน เอ่ออย่าอย่าอย่าเห็นว่าเฮ้ยตอนนี้คนกลับมา support เราเปิดโอกาสให้เราหรือว่าสนับสนุนเราแล้วเพราะฉะนั้นโอ้เราต้องยิ่งทำให้มัน perfect ไปอีกอะไรเงี้ยอย่ากดดันตัวเองแบบนั้นนะนะคะปล่อยสบายๆเป็นไปตามธรรมชาติบ้างนะคะในเมื่อธรรมชาติของเราอ่ะมันดีอยู่แล้วนะคะแล้วสิ่งที่คนเข้าใจผิดเขาก็จะเข้าใจให้มันถูกมากขึ้นอยู่แล้วจะได้รับการยอมรับมากขึ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ให้อะไรอะไรมันมันมันเป็นไปในลักษณะที่เราใช้สติปัญญาในการควบคุมกำกับก็พอนะคะอย่าไป อย่าไป หมกมุ่นกับ กับการที่เราจะต้องรู้สึกว่าต้อง perfect กว่านี้ต้องดีกว่านี้ต้องอะไรแล้วกลายเป็นกดดันตัวเองอันนั้นจะกลายเป็น คือแทนที่บรรยากาศมันจะดี perfect จริงๆแต่มันจะไป drop เพราะเราไปกดดันตัวเองแล้วทำให้การกดดันตัวเองนั้นกลายเป็นทำให้สมมตินะเอ๊ะสุขภาพแทนที่มันจะดีขึ้นอย่างแท้จริงก็อ่ะมา drop อีกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วหาเวลาว่างพักผ่อนผ่อนคลายให้ตัวเองบ้างนะคะประมาณนี้เลยนะ อืม อ่ะเดี๋ยวมาดู คำแนะนำนิดนึงแล้วกันนะคะ คำแนะนำให้ชาวธาตุลมค่ะราหูย้ายมีคำแนะนำอ่ะอุ้ย โอ้มันขึ้นมาอ่ะเอาก็ได้นะเพราะว่าดูแล้วอยากออกมากๆนะคะ คำแนะนำ โอเคอย่างนี้นะ เอ่อ ชาวธาตุลมคำแนะนำนะคะคือคุณจะได้ตามที่ขอ โดยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความมั่นคงนะคะ นะคะการลงทุนใดๆก็ตามสมมติเดิมทีเมื่อก่อนเราเคยเดือดร้อนเพราะคนอื่นเดือดร้อนเพราะชาวบ้านชาวช่องหรือว่าเราอยู่ในภาวะเครียดนะคะหลายๆอย่างนะคะ ออมมองว่า สิ่งที่คุณจะต้องทำนะคือ การเขาเรียกว่าการรู้เขารู้เราและการอยู่ให้เป็นนะคะ ก็ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเราเคยเครียดเพราะอะไรเราเคยเดือดร้อนเพราะอะไรสิ่งไหนมาเราก็เรียนรู้อยู่ให้เป็นไปเอามองว่ามันน่าจะช่วยทำให้ ไออาการที่เราเคยเครียดต้องเดือดร้อนเพราะคนอื่นนั้นมันดีขึ้นจากความฉลาดของเรา มันอาจจะเกิดจากการที่พอหลังราหูย้ายอ่ะ เราจะเฮ้ยกลับมามาโอเคอีกครั้งใช่ไหมมันอาจจะทำให้เรา รู้วิธีที่จะจัดการมากขึ้นก็ได้ไม่ต้องไปจ่อมจมอยู่กับความเครียดหรือการที่เราต้องไปเดือดร้อนเพราะเพราะใครแล้วก็ได้ไงอีกอย่างนึงคือการลงทุนทุกชนิดให้ลงทุนในลักษณะแบบ ที่มันถูกจริตกับเรามากๆตรงกับความสามารถของเราจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสมากๆที่ชาวธาตุลมหลายๆคนจะนะคะได้มีอาชีพสำรองมีอาชีพเสริมได้หยิบจับทำอะไรหลายอย่างมีเงินมีทองเข้าหลายทางแต่อย่าลืมว่าการที่เราจะทำอะไรนั้นให้อ้างอิงกับจริตให้อ้างอิงกับสิ่งที่เราถนัด นะคะเป็นความสามารถของเราอย่างแท้จริงคุณจะไปได้ไวไปได้ไกลแล้วก็ ดีกับการลงทุนน่ะมันจะเป็นการลงทุนได้ถูกทางและถูกจุดค่ะนะคะ อันนี้คือคำแนะนำเนาะ อืมทำอะไรก็ตามถ้าเรามีใจนำ ทำในสิ่งที่รักและถูกจริตอะออมมองว่า เราจะอยากทำมันนะคะเราจะอยากทำมันแล้วมันทำให้ ดีอะมันดีกับชีวิตเราดีกับ การที่เราจะหยิบจับคิดทำเลือกทำแล้วมันดี นะรวมไปถึงการที่เราจะ protect ตัวเองหรือรู้เขารู้เราหรืออยู่ให้เป็นกับการที่เราต้องเดือดร้อน จากเรื่องราวต่างๆที่เคยผ่านมาด้วยนะคะ นะอ่ะทำด้วยใจรักค่ะแน่นอนจะทำให้เรา มีความรับผิดชอบกับมันแล้วทำได้อย่างเต็มที่ด้วยนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูบ้างนะคะว่าตัวเลขนะคะที่จะเกี่ยวข้องนะคะกับราหูย้ายนี้นะคะห้าหมายเลขนะคะดูซิว่าจะมีเลขอะไรบ้างนะที่เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องนี้ เลขแปดนะคะโอ้โหเลขพระราหูพอดีเนาะเลขแปดเลขสิบสอง เลขเจ็ด หนึ่ง และสี่นะคะต่อไปเป็นเดือนหรือลัคนาราศีที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับ ราหูย้ายของชาวธาตุลมนะคะห้าราศีห้าเดือนนะคะ อุ้ย <laughs> ไปไหนอะตัวเอง อะไรเนี่ยพิจิกหรือพฤศจิกายนค่ะ เมถุนหรือมิถุนายนธนูหรือธันวาคมพิจิกซ้ำ ตุลหรือตุลาคมและ พฤษภาหรือ ราศีพฤษภนะคะโอเคประมาณนี้นะคะยังไงก็ฝากทุกๆคนขอให้ชาวธาตุลมทุกๆคนจงประสบความสำเร็จดั่งหวังดั่งใจ นะคะ สุขภาพที่ไม่ดีก็ขอให้ดีวันดีคืนนะคะ เรื่องราวที่เคยมีใครเข้าใจผิดก็ขอให้คุณ คลี่คลายไปในทางที่ดีและได้รับการยอมรับตามคำทำนายแล้วกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะ ฝากกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กัน ใต้คลิปนี้มีเบอร์บัญชีของออมนะคะ สามารถโอนมาโดยตรงได้เลยจะแปะสลิปหรือไม่แปะแล้วแต่เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์สายมูนะคะ เซรั่มและสบู่หน้าทองนะคะ ตอนนี้แถมสีผึ้งปัทมังหน้าทองอยู่มีลิงก์ใต้คลิปนี้ไปกดดูกันได้เลยก่อนที่จะสั่งเข้ามา กดเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันคืออะไรและโปรโมชั่นคืออะไรบ้างนั่นเองนะคะ หรืออ่ะอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ใต้คลิปนี้หมดแล้วนะคะ วันนี้ลาชาวธาตุลมไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย